เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนที่ดีนะครับสู่ช่อง FLIXKLE เรานี่เราอยู่กันในส่องทัวร์จีนอีกแล้วครับผม1-1 กันอีกแล้วระหว่าง RNGM YunHai กับ RSG เสี่ยวอยู่
疾风机场厉害，
นะครับผมซึ่งเหมือนเดิมครับเป็น meta เท่าเราเลยรถเท่าเรา
这手真是没有
อะไรเท่าเราหมดนะครับผม
双银河，
ซึ่งก็จะเป็นการแข่งโดยที่เราเนี่ยศึกษาอันนี้เป็นรถ
概率大，双银河没错，拿出来了，是的。
Galaxy Light ปะ เป็นด่าน Music Factory นะครับผมก็
双方最佳成绩现在目前记录保持是RG 小玉82.89，但是驾驶的状态本，
เวลาโอ้โหเสี่ยวยู่เร็วมากครับ1นาที22ครับผม
从极限成绩的话，云海这边是比小玉慢 了2 秒的，其实比较大，
อันดับที่ 1 ก็ 22 เหมือนกันแต่ใช้เป็น Twin R Race นะ ก็ลองไปฝึกศึกษากันดูได้อย่างที่ได้บอกครับผมใกล้เอเชียนคัพแล้ว
但用车也不一样嘛。是的，不是没法比。
ใครอยากเติมรถเท่ๆสวยๆเก๋ๆแนะนำเว็บเติมเงินบริการออนไลน์ Easycard Game Easycard Game อัตโนมัติเติมเองได้ราคาถูกปลอดภัย 100% มีระบบเติมอัตโนมัติ True Money True Wallet SCB ไทยพาณิชย์ได้หมดนะจ๊ะ ได้เพชรเยอะกว่าเติมในเกมซะอีกสนใจติดต่อ Line ID easycard.game นะจ๊ะ ไปที่ Fanpage EasyCard รับเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ
没有可比性。
แล้วเรามาดูกันนะผมรถ Galaxy Light รถคันนี้เหมือนจะเป็นรถ Speed Part ด้วยนะ
选手的起步情况，而且其实对于云海来说也没 有solo 这张图。对，
เป็นรถที่ใช้ได้ดีครับผม Heavy มาโค้งแรก
稍微卡一下气，云海这个起步好快啊！哎，
WCW เลยครับผม
感觉的话就已经比小玉先占尽点优势了。
โอ้โห แล้ว Galaxy Light ในโตมันขึ้นเองด้วยนะฮะเนี่ยโอ้โหเท่าที่สังเกต
对，一个细节的优势，小玉这边路线更佳，开头后追，两边都是延续两下
เป็นรถที่ดีอีกคันหนึ่งเลยนะครับ
落地留一个内喷，
ใช้ได้หลากหลายด่านนะครับผม
是WCW 过来。
รถ Galaxy Light เป็นรถอุลตร้าแมนอ่ะที่มันมาแพ็คเอ็มตัวแล้วตอนนี้ครับ
把这边 弹出来，这张图来说solo 赛挺残忍的，哎，云海在小坡过程当中出现了小幅度的后飘，踩一个加速带，这边提前宝法过来，没错，再撞一下路线有点歪，因为提前宝法，但是小玉前面双台车卡了一下，
เสี่ยวยู่ปราดหน้าเคกไปหนึ่ง step อยู่ไหนอะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้วชนครับ เรียบร้อยอุ้ยแล้วเหมือนเสี่ยวยู่จะเสียการควบคุมครับผม
这个应该是没弹出来，如果飘的话要更为严重的。
รถมันไหลออกครับ แล้ว CWW มาเก็บในโตครับผมเหินมาจังหวะตรงนี้
看一下连续的氮气延续，
แล้วเขาจะใช้ ECU นี่กด CWW ไปเลยนะ
利用叠加WCWW ECU 溜出去，云海够到了小玉，
นี่ ECU ตรงนี้ครับผมตัดในโต CWW
但是仅是那一瞬间。对，但是这个慢慢利用内线
แล้ว ทำไมรถ อยู่ไหนมัน
直接实现了反超卡满这个氮气。
แรงอย่างมันนะ โอ้โห มีเก็บในโตอีกครับ
哎，小玉在第二圈为什么这个弯道总是采取
โอ้โหแล้วเสี่ยวยู่ครับผม พยายามที่จะ heavy แต่
进阶，
กดเร็วไปหน่อยครับผม
而且都是过？对，
และในโตได้มาแล้วครับผม CWW ครับ
这个有点搞不懂哎，第一圈都敢弹，为什么第二圈
ถ้าใครอยากที่จะฝึกแบบว่า
这儿大多数 人 我觉得还是弹过来的，用进阶的本身圈很少。
Heavy หรือว่า Super Over Drift ด่านนี้เนี่ย ฝึกได้ดีมากเลยนะทำแทบจะทุกโค้งเลยนะครับผมสำหรับ Heavy กับ Super Over Drift เนี่ยก็ทำอีกแล้วนี่ก็ทำอีกแล้ว
对，第二圈小玉这边的路线非常完美，可以达到后追的效果，
ตามมาติดๆครับเสี่ยวยู่
有没有机会实现反超？
จะสามารถแซงได้หรือเปล่าแต่
拉近距离了，但这个距离的话，
มันจะจบแล้วมาดูช่วง ECU สุดท้ายตรงนี้ครับผม
看压车，看压车，压车谁的更极限？小玉由外入内，但是云海已经偷出去，没有任何问题，恭喜RNM 云海
โอ้โหเสี่ยวยู่เข้าโค้งไกลไปครับ ทำให้ระยะการ
先拿第一小分，
drift มันออกไปเพื่อที่กด ECU จริงๆมันต้องแบบ
也是在24秒左右。纳闷啊，
ถ้าเรารู้ว่าเราจะกด ECU ตรงไหนเงี้ย
这个小玉为什么？对，为什么？
เราก็ต้อง drift แบบเสียบเข้าโค้งไปเลยนะครับ
而且第一圈我们看到路线，云海是正常的常规的由外向内甩，而且小玉从 solo 赛场来讲的话，是比云海
ถ้าเราออกมาไกลเหมือนเมื่อสักครู่ตะกี้ก็ มัน จะต้องหันหน้ารถเข้าไปอีกอ่ะ ซึ่งมันจะเสียเวลาไป
多打一点。对，
นะครับผม เรามาด่าน Atlantis Reverse ครับผม
来看一下吧。
เป็นรถ Inferno Warrior ปะ
起步，没有
อันนี้ผมไม่ค่อย เห็นบ่อยเนี่ยรถคันนี้ แต่คือมันจะได้
起步还是云海快。
nitro โค้งแรกเลยไงถ้าเรากด nitro นะครับผม
对呀，云海比小玉
แล้วก็ CWW มาครับผม
在起步阶段啊，快半个时辰位，
YunHai นำอยู่ครับผม1-0 แล้วก็ยัง โอ้โห WCW ทำได้ดีฮะ
对，一般都是小玉起步更快一点的。
ทำได้ดีทั้งคู่ครับ เบียดกันไปเบียดกันมาครับผม
稍微有点歪，但是及时调整过来，
Heavy CWW แล้วกด ECU ตรงนี้เลยครับผม
再放出去，
โอ้โหในรถ Inferno Warrior ครับขับกันเร็วมากๆ
过来之后是再利用一个惯性。
อันนี้คือไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับผม เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมเอา คัดมาโดยเป็น meta
这稍微就慢了一点，看是肉眼可见的和云海之间拉开了。
เหมือนรถเหมือนไทยเลย ผมอยากรู้ว่า อยากเอามาให้ดูว่า ตอนที่ meta
这一弹，
เขาเอ้ย meta เขาเท่าเราอย่างเงี้ยเขาขับกันยังไง
小玉迅速再把距离拉近。
นะฮะถือว่าดุเดือดมากเลยตอนนี้ CWW มาครับ รอบแรก 49 วิครับ YunHai ครับ เร็วมากครับ ไม่พลาดเลยครับ เนี่ยความนิ่งคือ YunHai นี่
这个补满之后，
ดีมากเลยนะครับผมเอาแล้วโอ้เสียวอยู่ครับผม
这里甩过来又响了。这个点很难碰啊！
ไปชนเอาแล้ว โอ้โหพยายามที่จะ
二连上墙，
overdrift เสียบเข้าโค้งแต่ โอ้
哇！
เอาแล้วเสียอีกครับผม โอ้โห ไม่ได้ nitro ครับ ตอนนี้ YunHai นำยาวเลยครับ เนี่ยฮะ
这边惯性快速关，
ถ้าแบบ
二连甩。
โหคือพลาดแล้วก็คือพลาดเลยครับ เพราะนี่คือแบบระดับ Pro League โปรจีนแข่งกันเลยนะฮะ
小玉昨天的转折点，其实他是非常信任这张图的。
สิ่งสำคัญก็คือไม่ตื่นตัวมากนะครับผม ซ้อมเยอะๆ แล้วเรียบร้อยครับผม
1分36秒36，
YunHai นี่อายุเท่าไหร่ครับปีนี้ 18 19 หรือ 20 เนี่ยแหละ จำไม่ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ดื่มน้ำไปหนึ่งที
激烈的 solo 赛上
อร่อยเอ้ยไม่ใช่
小玉的自选王图
<laughs> ไปเอาของเขามาอีก
云海拿到了
YunHai ก็หน้าขาวนะครับผม เสี่ยวยูก็โดนนำ 2-0 ด่านที่
今天的云海实在是有点残忍，对，在对面的王图上实现自己的里程碑。
เราดูคือ เป็นด่าน music
36秒小，
แล้วก็
然后在对面的王图又是第二次的王图上打破了记录。对的，
เป็นด่าน Atlantic Reverse นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปครับว่าเขาจะใช้รถอะไรจริง
双王图云海真的是一点没有让
ๆเรื่องรถอ่ะไม่ค่อย
对的，
fix เท่าไหร่
是OS 的选择。
ถ้าสมมุติว่าเราได้ไปแข่งนะครับผม มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนได้
夜晚不行，没有，看这表情就知道为什么破纪录了。
อันดับแรกต้องดูด่านก่อนนะครับผมอันดับ ดูด่านเสร็จปุ๊บเราก็ต้องดูว่าเราจะใช้รถอะไร
为什么呢？因为困了。都什么理由了？
แล้วก็ดูกติกาด้วยนะครับโอ้โห 1 นาที 36 วิโคตรเร็วครับผม
狮子记录1分36秒65被打破，现在的时间来到了1分36秒36。
ไม่ใช้สัตว์เลี้ยง เร็วกว่า 0.30 วิครับ YunHai ครับ new record อีกแล้วฮะ
这张图可是在2 V 当中R 翻了的。
อันดับที่ 3 หนิงชิงครับ
对，结果搬完之后再一V 放出来，对，
อันดับ 2 AG อันดับที่ 1 YunHai
甚至说也不算放出来吧，因为对面先选的王图嘛，对，还是让云海打破记录了，
เดี๋ยวเรามาดูด่านต่อไปคือถ้าในเกมเนี้ยในแมตช์เนี้ยถ้าใคร
迫不得已的放出来，
ชนะครบ 4 ก่อนก็คือชนะไปเลยแข่งกัน 7 นะครับผม
嗯。
双方的用车基本上肯定是蓝牛了，
แข่งกัน 7เกม แล้วเป็น North Sea ครับผม
不可能再让
รถที่นี่นิยมใช้ก็คือ
小玉能不能及时挽回损失，再把云海这边王图抢回来吧。如果不抢回来，真的难了。
S Adjudicator นะครับผม ซึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ North Sea ไอ้นี่ด่านอะไรวะ ผมลืมชื่อ
看一下
ไอ้ที่มันเป็นชื่อน้อยชวยงวงเงียงอะไรสักอย่างเลยแหละ
这张图，而且现在为止什么问题？
什么问题？
ก็เนี่ยครับใช้รถคันนี้
小玉和云海没有任何的赛车差距。
นะครับผม WCW ก็เร็วเท่า
对，还有就是起步，
CWW นะครับคันนี้
我觉得起步很重要。
对，
ถือว่าเป็นรถที่
起步云海
起步
ดีเหมือนกันนะฮะ
始终是要比小玉快那么一点。
เพราะว่าโค้งแรกเนี่ยมันจะต้องใช้ WCW ใช่ไหม
每一次小玉都处于落后方。
对，
แล้วโค้งต่อไปก็ใช้
看一下这局，
WCW เพื่อที่จะแบบ
第三局再起步，
这局小玉稍微快一点，而且挡了一下云海侧身位。
เหมาะสำหรับ เลี้ยง boost ต่อนะครับผม
是的，左弯第一个弯道过来之后，小玉占据领跑位。
哎，脱飘了云海由外入内想要右甩，但是没有成功，再做后追，
โอ้โหแล้วหยุนไห่ครับผมเนี่ยครับ มันต้องใช้ระยะเวลาครับ ในการที่จะเลี้ยง boost ตรงนี้
小玉这把有机会，
ก็เลยรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่แบบเหมาะที่สุดสำหรับด่านนี้แล้ว
重卡一下，侧身，
ECU 释放点之后落地，
นะครับผม และซีโอ้โหแล้วหยุนไห่ครับ
是感觉拉近了一些。
对，
รถไหลครับผม
这ECU 释放点就是没有最快，只有更快，看谁更极限了。
ในโตไม่ต้องมีครับผมใช้ WCW ทั้งเกม
是的，过来之后，紧接着看前面的飞跃了。
没错，
แล้วก็มาได้ในโตตรงนี้ครับผมกด CWW ไป
这张图在2D 当中，小玉出现的一些个人失误的，而且影响比较大。
ตอนนี้เสี่ยวยู่ขึ้นนำฮะ
飞跃之后落地
โอ้โห
哎，
的对目标。
เพราะหยุนไห่ไปพลาดโค้งหนึ่งฮะ
有点惊险，哇！连续的拉扯，路线非常完美。
โอ้โห คือตรงเนี้ยถือเป็นเทคนิคที่ยากครับผม แต่มันมีเทคเอ้าแล้วหยุนเสี่ยวยู่
这边在弹，小玉脱飘了，
哇！
ครับผม
而且这个脱飘很严重啊。
โอ้โห
是的，直接是 把云海从对面的绕过去了。
พยายามที่จะ super over drift ฮะแต่คือ
是这边是空放氮气，没有达成WCW
รถไหลครับ โอ้โห
触发特性的速度，但是小玉
คือไอ้ที่ผมบอก
小玉还能追，
对，
เมื่อสักครู่อะที่มันแบบ
云海的话，前面还是给到机会了的。
drift ลงมาแล้วก็ drift เลยอะ
看一下，
เดี๋ยว
第二次 ECU 释放，两个人可以说相同角度。
ดูรอบนี้แล้วกันนะครับมีเทคนิคอยู่
对，但这一次明显看到小玉要更快一点。
บางคนแบบเอ้ยพี่ drift ไม่ทันโค้งมันวะ
哎呦，这边被
紧接着
จริงๆมันต้องแบบ
挡了，
又是一波卡位，
เอ้าแล้วในโตหายครับผม
而且机器受到了影响，只剩下半圈了。
โอ้โห เสี่ยวยู่เสียเลยครับ
距离被拉开，后边的话其实也没有太好的超车点。
是的，好在有自动集气挤满这个氮气以后，氮气情况没有受到太多的影响，
คือเวลาเราลงมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม เดี๋ยวเราดูนะ ลงมาปุ๊บ
云海还是由外入 内连续的拉扯，
quick turn แล้วก็พอเลี้ยวแล้วกด boost
非常完美的
状态
ทีหนึ่ง
2连
之后也都没有
ครับมันจะช่วย
段目标。
任何问题，那这样的话可以完成冲线。
แรงส่งของ boost มันจะช่วยทำให้ รถอ่ะ
最后1分32秒73，
หันได้ไวขึ้นนะครับ
3 比0。
拿到了第3 分，
ก็หยุนให้ครับ 3-0 แล้วอะครับโหเดือดจัด
同时也是RMGM 的赛点局，他来了。
พลาดน้อยมากครับผม กระดกไป1ที อร่อยอะไรไม่ใช่
现在的局面比小玉昨天面对的局面要难得多，
3-0 แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูด่าน
更为严峻，
ต่อไปว่าจะเป็น
挑战可谓是更
ด่านอะไรถ้าเสี่ยวยู่แพ้
昨天是险些，
อีกก็
或者叫甩尾机制，
จบเลยนะครับผมก็จะใช้เป็น
重卡一下，
嗯，
ซีเรียสนะครับผมโห1นาที11 เลย
这张图的最佳成绩还是小玉要更快一些。
เร็วมากครับน่าจะเป็น
看一下选手的起步，
รถที่เหมาะที่สุดสำหรับด่านนี้แหละคือด่านนี้มันใช้ได้ 2 คันครับ
上一局小玉是在起步当中拿到一些优势，而且领先了
Revelation กับ Sirius
一圈，
นะครับ Revelation ก็ส่วนมากเอาไว้ใช้กับด่าน
看这一次
明显，
มาเก๊า
起步的话，小玉还是靠右侧。
นะครับผม
对，
เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
看这一局起步，
我云海很快。
โอ้โห
小玉这个断鸟没断开啊，
เสี่ยวยู่ออกตัว ล้อสะบัด
明显的起步落差，
รถไหลครับ
小玉后追云海，
แล้ว
ECU 先放，云海要拉开，
หยุนไห่กด ECU ตรงนี้ไปเลยนะครับ
慢中快出，操作非常细节，小玉有点掰，
ผิดกับ เสี่ยวยู่ เอ้าแล้วเสี่ยวยู่
是
落这次侧身还
พลาดครับโอ้
哇，
跳墙了。
โหจบเลยวันนี้เสี่ยวยู่ไม่นิ่งเลยครับผม
不要急，不要急，还是有机会后追的。
เอ้าโห แล้ว double boost ไม่ติดด้วย
这来没喷，甩尾没喷，
เรียบร้อยเลยครับผมไปแล้วจ้า
甩尾过标点，这个操作失误，
อยู่ไหนบอก
YunHai 已经走到第一个弯道进倒数，而且出弯这个时间非常的快，
เก็บในโตนิดนึงครับผม กด boost WC W W ครับ
这样的话，确实对小玉来说难了。
非常难。这基本上
โห ไวมากครับผม
这样领先的距离的情况下，我没有看过YunHai 白给过。
CW มา เลี้ยว boost เด้งมา CW ครับผม
连续的撞后点喷，
看一下
เด้งอีกทีหนึ่งแล้วเลี้ยง boost CW แล้วเข้าโค้งตรงนี้
后边的一个完成情况吧。对。
只能友情的提示大家，
โอ้โหเนียนกริบครับผม
这把关注成绩。
แบบไม่มีสะกิดข้างเลย YunHai ครับ
WCWW 非常细节的操作，这边有一个 ECU 要不要开？
อีก ECU หนึ่ง
没有，
อ๋อใช้ไปแล้วนะครับผมไม่มีแล้ว
没有任何问题。前面再来一手暴地，
แล้ว เสี่ยวยู่ครับผม
小玉其实有拉近距离的，
เพิ่งใช้ ECU ไปเมื่อสักครู่นี้
有拉近
แต่
对，真的
距离，但是
คงจะไม่ทัน
有拉近距离。我们看到YunHai 的
云海
แล้วครับผม
视角非常极限，而且我说了，
โอ้โหเพราะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
关注这局的成绩，它会是多少？1分11 秒83，
4-0 เลยครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ เสี่ยวยู่บอกเอาไม่อยู่แล้วไอคนเนี้ย
险些拿冠军的就差0.05，
มันแรงเกินไปแล้ว
但是这丝毫不影响 RNGM YunHai
กระโดดน้ำไปถึงที
拿下了本场比赛的胜利，4比0啊！
อ ร่อย
真是，而且
จบแบบ ม้วนเดียวจบ
这两个选手真的是我们太熟悉了。
นี่ขนาด เสี่ยวยู่เนี่ย ยังไม่สามารถเอาชนะสักเกมได้เลย
这两个选手的实力我们是有目共睹的。
อันนี้ก็คือเป็นการแข่งแบบของลีกจีนนะครับผม
但是这一场比赛打的，
โอเคเราก็ได้ดู 4 ด่านเลยนะ ว่าด่านไหนใช้รถอะไรบ้างและก็เหมาะอะไรบ้าง
会感觉到没有达到心里的那个预期，精彩程度、
แต่จริงๆใน meta ใหม่มันก็จะมีบาง
对抗
ในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้จะใช้รถพวกนี้อยู่
程度有，但是在比分的
แต่มันจะมีลายที่เร็วกว่านี้
焦灼程度总是
นะครับผม
差了那么一丝火候。
ก็ถ้าใคร
就我说了，
ทราบก็
这场比赛10场起步完全我能接受，
มาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับผม แล้วก็ไปอ่านในคอมเมนต์ได้นะเผื่อแบบมีเทคนิคอะไรก็มาแบ่งปันคนไทยเราจะได้
我甚至已经做好了我连输10 场的准备。但是
อยากเห็นคนไทยเราตบคนจีนบ้างอ่ะไม่มีเลย
今天RMJ YunHai
ผมไม่อยากแข่งไงเดี๋ยวผมไปตบคนจีนแล้วเดี๋ยวมันแบบ
没有给到对手的机会。对。同时，小玉在美大峡谷确实看得出来，开局起步阶段有。
<laughs> โอเควันนี้ไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย